สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Kingdom ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับยานพาหนะทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซูเปอร์คาร์เครื่องบินหรือแม้กระทั่ง เรือรบ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรือรบลำหนึ่งที่มีเรื่องราวสุดเข้มข้น และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของกองทัพเรือไทย นี่คือเรือหลวงวิรุณหรือ HTMS Wirun เรือรบระดับตำนานที่ไม่ใช่แค่เหล็กกล้า แต่มันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ความกล้าหาญและบทบาทสำคัญในความมั่นคงของชาติไทย ก่อนจะไปถึงเรื่องสเปคของเรือเรามาเริ่มที่ต้นกำเนิดของมันกันก่อนนะครับ เรือหลวงวิรุณในตอนแรกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ มันคือเรือรบของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ชื่อเดิมของมันคือ USS Camp DE 251 เป็นเรือ Assault Class Destroyer Escort หรือเรือพิฆาตขนาดเล็กที่สร้างขึ้นเพื่อภารกิจคุ้มกันเรือสินค้าและล่าทำลายเรือดำน้ำศัตรู เรือ USS Camp ได้เข้าประจำการในปีค.ศ. ศาลา 1943 และได้ปฏิบัติหน้าที่ในหลายภารกิจในมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก หลังจากสงครามโลกสิ้นสุดลงเรือได้ถูกปรับปรุงใหม่ในช่วงสงครามเย็น และในปีพ.ศ. ศาลา 2494 1951 สหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบเรือลำนี้ให้แก่ประเทศไทย ภายใต้โครงการความช่วยเหลือทางการทหารระหว่างประเทศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรือหลวงวิรุณ หลังจากที่ได้มอบให้ไทยเรือหลวงวิรุณได้กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือไทย ทำหน้าที่ทางลาดตระเวนคุ้มกันช่วยเหลือทางทะเลและฝึกกำลังพลมาหลายสิบปี ในด้านขนาดและสมรรถนะเรือหลวงวิรุณมีความยาวประมาณ 93 เมตร หรือ 306 ฟุต ความกว้างประมาณ 11 เมตร หรือ 36.5 ฟุต และระวางขับน้ำอยู่ที่ประมาณ 1,250 ตัน เปล่า และมากถึง 1,590 ตัน เต็มพิกัด ถือว่าใหญ่พอสมควรในยุคของมัน เครื่องยนต์ของเรือลำนี้เป็นระบบ ดีเซลไฟฟ้า diesel electric โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 ตัวสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ที่หมุนใบจักร 2 ตัวกำลังรวมประมาณ 6,000 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 21 นอต หรือราวๆ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะไม่เร็วเท่าเรือรบสมัยใหม่ แต่ความเร็วระดับนี้ก็เพียงพอสำหรับภารกิจลาดตระเวนและคุ้มกันในยุคนั้น เรื่องของอาวุธเรือลำนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 5 นิ้ว 38 127 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธหลักของมันยิงได้ไกลและรุนแรงพอที่จะต่อกรกับเรือผิวน้ำหรือยิงสนับสนุนชายฝั่งได้สบายๆ นอกจากนี้ยังมีปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 40 มิลลิเมตร และ 20 มิลลิเมตร และระบบล่าทำลายเรือดำน้ำเช่นเครื่องปล่อยระเบิดลึก Depth Charges และโซนาร์ตรวจจับใต้น้ำ ระบบต่อต้านเรือดำน้ำของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้เรือหลวงวิรุณมีบทบาทสำคัญในยุคสงครามเย็น เพราะพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ และอาจเป็นเส้นทางผ่านของเรือดำน้ำในสถานการณ์ตึงเครียด นอกจากความสามารถด้านการรบแล้วเรือหลวงวิรุณยังถูกใช้งานในภารกิจ ฝึกนักเรียนนายเรือและภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรม เรียกได้ว่าเป็นเรือที่มีความหลากหลาย ใช้งานได้รอบด้านและมีบทบาทต่อประเทศอย่างมากมาย กำลังพลประจำเรือหลวงวิรุณมีประมาณ 200 นายรวมทั้งนายทหารนายช่างนักเดินเรือเจ้าหน้าที่วิทยุและลูกเรืออีกจำนวนมากชีวิตบนเรือลำนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ อากาศร้อนพื้นที่จำกัดและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบสูง แต่ทุกคนล้วนภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงานบนเรือหลวงวิรุณ หากมองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การที่ไทยได้รับเรือแบบนี้จากสหรัฐอเมริกา ก็สะท้อนถึงความร่วมมือและความเชื่อมั่นระหว่างสองประเทศ เรือหลวงวิรุณจึงไม่ใช่แค่ทรัพย์สินทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรและการยืนหยัดของประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อวันเวลาผ่านไปเรือหลวงวิรุณก็ได้ปลดประจำการลงอย่างสมศักดิ์ศรี แต่เรื่องราวของมันยังไม่จบเพราะเรือลำนี้ไม่ได้ถูกรื้อทิ้งเหมือนเรืออื่นๆ แต่มันถูกเก็บรักษาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ เรือหลวงวิรุณจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของกองทัพเรือไทย ความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทางทหาร และการพึ่งพิงซึ่งกันและกันระหว่างประเทศ มันคือเรือรบที่เปลี่ยนจากอาวุธสงครามกลายเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ และกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคต ท้ายที่สุดนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไป HTMS Wirun อาจจะไม่ใช่เรือที่ทันสมัยที่สุด ไม่ใช่เรือที่ใหญ่ที่สุดหรือเร็วที่สุด แต่สิ่งที่มันมีคือหัวใจแห่งภารกิจ ความอดทนความทุ่มเทและบทบาทที่สำคัญในทุกช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ และนั่นคือเหตุผลที่เราควรจดจำเรือหลวงวิรุณ ไม่ใช่แค่ในฐานะเรือรบแต่ในฐานะตำนาน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Kingdom ของเราด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าคุณอยากให้เราพาไปดูเรื่องราวของเรือรบลำไหน หรือพาหนะสุดเจ๋งอะไรกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ